ลองถ่ายภาพเคลื่อนไหวดูนะ เป็นเขาเป็นช่องเขา ช่องเขาอะไรนะคุณ
ช่องเขาที่เขาระเบิดเข้ามา เพื่อจะเป็นพื้นที่โกยหินลงมาแล้วก็ ไอ้ย่อยเนี่ยเจาะย่อยหินให้ก่อนที่เอาไปขนส่งไปทำของ
อ๋อ เป็นพื้นที่ว่างโล่งๆใช่ไหม
เมื่อก่อนมันก็เป็นภูเขา
อ๋อ
เขาระเบิดเข้ามา แต่ว่าข้างในสุดนู้นนะที่เป็นพื้นที่นา ตอนนี้ลงไปแล้วก็จะ สร้าง
อืม
ตรงนี้เป็นที่ช่องเขา
โอ้ นี่มุมนี้คนไม่ค่อยได้มาแน่เลยเนาะ อันนี้เรากำลังลงออกมาแวะพาเด็กมา ดูพื้นที่ มองเห็นไหมขุน สวยไหม
แล้วคือ
สวยไหมสวยไหม อืม
เราไป
เออ เมฆสวยวันนี้ครับ นี่เราลงแล้วนะคะ ออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ก็ยังเห็นเป็นเขาอยู่ อันนี้เป็นหน้าผาสวยงาม นี่มุมปกติที่คนทั่วๆไปมา คนไม่ทั่วไปก็ไปอย่างที่เมื่อตะกี้แหละ สวยงามค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรนะคลองเคียนใช่ไหม คลองเคียนที่เป็นภูเขาลูกหนึ่งที่มีสายน้ำ ลอดใต้เขาลูกนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกนิดนึงก็จะเห็นละ ลองขยับไปน้อยนึง เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่องน้ำ เขาเรียกปาก ทางออกของน้ำเขาเรียกคลองเคียนเนาะตรงนี้
เข้าได้
อ๋อดึงไม่ได้ จะซูมให้ดูซูมไม่ได้โปรแกรมนี้ เนี่ยก็จะเห็นอยู่เนี่ยค่ะ จุดตรงนั้นน่ะนั่นเนี่ยตรงนั้นน่ะตรงนั้นแหละจะเป็นคลองเคียนค่ะ ก็จะไหลออกมาทางนี้ค่ะ ไปเลย เห็นไหมเด็กเห็นไหม เด็กเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกคลองเคียน
เขียนน้ำเหรอ
ครับ มีคลองเคียน มีน้ำไหลผ่าน เนี่ยน้ำไหลออกมาจากใต้เขาลูกนี้ นะคะ สวยไหม คุณว่าสวยไหม ก็จะเป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงเกษตรกร ใช้ทำพื้นที่ทำนา ได้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแนวเขา สวยงาม ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย นี่จะเป็นคลองเคียน ไหลไปเรื่อยจนสุดออกถนนใหญ่เลย